ในมุมของคุณสุทธิชัยเนี่ยมองภาพสงคราม มองภาพความผันผวน มองเป็นยังไง อยากให้ปูภาพรวมให้กับท่านนักลงทุนฟังครับ
ผมว่าจริงๆตอนนี้สงครามเนี่ยต้องบอกว่ามันไม่ได้เพิ่งเกิดนะจริงๆเกิดมา ถ้าเกิดว่าในส่วนของตัวอิสราเอลเนี่ยกับทางฝั่งของฮามาสหรือว่าฮิสบอลเลาะห์อะไรพวกนี้มันเริ่มมาใกล้ๆจะปีหนึ่งละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆสงครามอยู่กับเรามาสักพักหนึ่งแล้วนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็อย่างที่เราเห็นนะครับว่า
ครับ
ประเด็นเรื่องของสงครามเนี่ยมันดูเหมือนกับว่า หนุนราคาน้ำมันได้เป็นแค่ช่วงๆเท่านั้นเองเพราะว่าภาพหนึ่งที่ต้องเรียนก็คือว่า ตัวภาพของตัวตลาดน้ำมันเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยเอื้อเท่าไหร่ในช่วงนี้นะครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดพูดในถึงสถานการณ์ณปัจจุบันตอนนี้เนี่ย จากเดิมที่เราพูดกันถึงว่าเมื่อมีการพูดถึงฮามาสกับฮิสบอลเลาะห์นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเราเริ่มพูดว่า ภาพนั้นคือภาพของสงครามที่ว่าสงครามตัวแทน
ครับ
ตอนนี้เนี่ยเริ่มเป็นการเปิดฉากว่าจะเป็นอิหร่านโดยตรงหรือเปล่าถ้าเกิดว่าเป็นอิหร่านโดยตรงเนี่ยอันนี้มันอาจจะมีความ รุนแรงหรือว่ามีผลกระทบกับภาพของตัวการผลิตน้ำมันเพิ่มมากขึ้นดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดให้ผมประเมินรวมๆเนี่ยตอนนี้สถานการณ์ยังถือว่าค่อนข้างจะเปราะบางนะครับอิหร่านเนี่ยก็มีการยิงตอบโต้ไปต้องบอกว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยทางอิสราเอลเนี่ยก็มีการรุกคืบแล้วก็มีการสังหารผู้นำ
ครับ
กลุ่มต่างๆที่อยู่ภายใต้ การสนับสนุนของอิหร่านเนี่ยอยู่ หลายคนอยู่เหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยก็มีการตอบโต้ออกไปนะครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องบอกว่า
ค่ะ
อิหร่านเนี่ยเมื่อวันพุธนะครับก็มีการประกาศแล้วล่ะว่าการตอบโต้เนี่ยสิ้นสุดลงแล้วนะครับหลังจากนี้ไปเนี่ยคงต้องตามดูท่าทีของอิสราเอลแล้วล่ะว่าจะเอาอย่างไรต่อ
ครับ ครับ
ค่ะอย่างที่บอกว่าสถานการณ์ค่อนข้างเปราะบางอย่างนี้ถ้าเราให้ประเมินในส่วนของกรอบราคาน้ำมันจากสถานการณ์ที่เปราะบางตรงนี้ค่ะมองกรอบราคาพลังงานจะเป็นยังไงคะ
ครับ ผมว่ามันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่างนะครับคือจริงๆต้องบอกว่าเรื่องของการ ตอบโต้ของอิหร่านเนี่ยครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกด้วยเป็นครั้งที่สองถ้าเราย้อนหลังกลับไปเนี่ยตอนช่วงเดือนเมษายนนะครับอิหร่านเนี่ยมีการตอบโต้ลักษณะแบบเดียวกันแบบนี้ไปครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็บอกว่าประกาศว่ายุติแล้วนะครับอิสราเอลก็ตอบกลับนิดหน่อยแล้วก็ยุตินะฮะเพราะฉะนั้นรอบนั้นเนี่ย ตัวราคาน้ำมันเนี่ยไม่ได้สะท้อนนะครับแล้วจริงๆแล้วต้องบอกว่าความต่างของรอบที่แล้วกับรอบนี้เนี่ยคือน้ำมันในรอบตอนเดือนเมษาเนี่ยยืนอยู่แถวประมาณสัก90 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จำนวนของตัว long position ในตลาดน้ำมันฟิวเจอร์เนี่ยมันอยู่ระดับค่อนข้างสูงนะครับ
ครับ
วันที่ตลาดวันที่อิหร่านประกาศว่ายุติปุ๊บเนี่ยเราก็สถานการณ์ดูเหมือนกับว่าจะจบลงแบบเร็วแล้วก็งงๆนะฮะราคาน้ำมันก็ถูกทิ้งดิ่งลงมาเลยนะครับ
ครับ
ค่ะ
คราวนี้เนี่ยความต่างของรอบนี้คือราคาน้ำมันรอบนี้ตอนต้นรอบเนี่ยอยู่ที่70 Net position ในตลาดน้ำมันเนี่ยมีค่อนข้างน้อยนะครับดังนั้นเนี่ย
ค่ะ
คงต้องรอดูจริงๆว่าในฝั่งของอิสราเอลเนี่ยที่บอกว่าอยู่ระหว่างการพิจารณาว่าจะตอบโต้เนี่ยจะตอบโต้ในรูปแบบประมาณไหนนะครับสหรัฐเนี่ยหลังจากที่อิหร่านโจมตีก็ไม่ได้มีการพูดอะไรมากนะครับแต่เมื่อวานนี้เนี่ยร่วมกับ G7 ก็มีการพูดแล้วล่ะว่าอิสราเอล ตอบโต้กลับได้นะแต่ว่าอย่าพยายามทำให้มันรุนแรงเกินไปนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่าไปยุ่งกับพวกแหล่งพัฒนานิวเคลียร์ของอิหร่านนะครับ
ครับ
ซึ่งมันก็มีข่าวนะครับว่า อิสราเอลเนี่ยตอนนี้กำลังพุ่งเป้าไปที่ตัว แหล่งน้ำมันของ อิหร่านซึ่งถ้าเกิด
อ๋อ
เป็นภาพนี้เนี่ยมันอาจจะมีผลกระทบกับตัวราคาน้ำมันได้พอสมควรตอบคำถามว่าผลกระทบในช่วงที่ผ่านมาเป็นยังไงผมว่าขึ้นมาประมาณสัก 4-5 เหรียญหรือ 5% เนี่ยถือว่า
ครับ
กลางๆนะฮะสำหรับ War Premium ในรอบนี้ไม่ได้เยอะมากไม่ได้ต่ำไปไม่ได้สูงจนเกินไปแค่กลางๆเท่านั้นเองนะครับต้องบอกว่าย้อนกลับมาเรามาดูว่าอิหร่านเนี่ยเขาผลิตอยู่เท่าไหร่เขาผลิตอยู่ประมาณสัก3ล้านกว่าบาร์เรลแต่ส่วนหนึ่งที่ทำให้การตอบสนองในรอบนี้ของราคาน้ำมันเนี่ยไม่ได้สูงมากนะเพราะว่าตัว
ค่ะ
กำลังการผลิตส่วนเกินที่มีอยู่ในโลกตอนนี้เนี่ยมันอยู่ในระดับประมาณสัก 4-5 ล้านบาร์เรลนะครับซึ่งมันมากเพียงพอที่จะช่วยสนับสนุนถ้าเกิดอิหร่านมีการหายไปได้บางส่วนครับ
ครับกลับมาเรื่องการลงทุนครับคุณสุทธิชัยครับถ้าพูดถึงภาพรวมเป็นอย่างนี้ การลงทุนจะเป็นยังไงภาวะทองคำจะเป็นยังไงรวมถึงการลงทุนในตลาดหุ้นไทยจะเป็นยังไงครับ
ผมว่าในส่วนของตัวทองคำเนี่ยมันก็เป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัยสำหรับ หลบในแง่ของตัวความขัดแย้งทางด้านการเมืองระหว่างประเทศอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยพอมีข่าวการยิงตอบโต้กันปุ๊บเนี่ยทองก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นไปทันทีนะครับแต่ว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะมีการย่อลงมาบ้างก็ต้องบอกว่าวันนี้ปีนี้เนี่ย ถึงตอนนี้ทองเนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนสูงเป็นลำดับต้นๆเลยนะครับ ได้ทั้งจากในเรื่องของตัว ดอกเบี้ยที่กำลังจะอยู่ในช่วงการปรับลดลงด้วยนะฮะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่เรามองว่าการปรับตัวลดลงมาเนี่ยก็น่าสนใจที่จะทยอยสะสมได้นะครับในส่วนของตัวน้ำมันเนี่ยผมว่า
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับว่าอิสราเอลเนี่ยมองในภาพไหนนะฮะว่าจะยิงเข้าไปที่ facility ตัวน้ำมันตรงๆเลยหรือเปล่านะฮะซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยผมมองว่ากรอบราคาน้ำมันนะครับ อยู่ในระดับประมาณสัก 75-85 เหรียญต่อบาร์เรลนั่นแหละฮะ
ครับ ครับ